สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิระศักดิ์ชัดทุกลีกกับผมตั้มจิระศักดิ์ วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม เริ่มต้นเดือนใหม่กันที่เกาโชเซเรียอาลาลิกาสเปน และแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ บอลอาจจะบางตากันหน่อย แต่ผมก็จัดมาให้ 3 คู่เหมือนเดิมครับ คู่แรกศึกเกาโชเซเรียโบโลญญาที่ฟอร์มในบ้านไร้พ่าย เปิดบ้านรับมือเครโมเนเซ่ที่ฟอร์มกำลังแกว่ง คู่ที่ 2 ลาลิกาสเปน ราโยบาเยกาโนพบกับไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย และปิดท้ายด้วยศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่เกมรุกกำลังเข้าฝักที่เจอกับวอตฟอร์ดที่เป็นของแสลงของเจ้าบ้าน ส่วนรายงานผลและทัศนะคู่อื่นๆอีกหลายคู่นอกเหนือจาก 3 คู่นี้ ผมจะเช็คข้อมูลก่อนเตะ แล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทัศนะก่อนเตะกันได้เลยครับ คู่แรกเรามาเริ่มกันที่เกาโชเซเรียอาเวลาตี2:30โบโลญญ่าอันดับ 5 เปิดบ้านเจอเครโมเนเซ่อันดับ 11 ภาพรวมราคาตลาดคู่นี้โบโลญญ่ามีกำแพง 1 ลูก ขยับลงมาจาก 1.25 ราคาน้ำฝั่งต่อถูกมาก ตลาดมั่นใจในเจ้าบ้านสุดๆ และกำแพงสูงต่ำเปิดมาที่ 2.5 แต่ค่าน้ำฝั่งต่ำถูกกว่า ตลาดมองว่าเจ้าบ้านชนะแน่ แต่อาจจะยิงไม่เยอะครับ ราคาพลูจ่ายเจ้าบ้านแค่ 1.42 จ่ายทีมเยือนถึง 6.7 ไปดูฟอร์มการเล่นกันครับโบโลญญ่าฟอร์มโหดมาก 12 นัดในลีกชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ที่สำคัญคือเกมในบ้าน 5 นัดในบ้านชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครในบ้าน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ 70%ไม่แพ้ใครเลย เกมรุกยิงเฉลี่ย 2.2 ลูกต่อนัด และเกมรับเสียแค่ 0.5 ลูกต่อนัด ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนได้ถึง 70%สกอร์รวมสูง 60% ส่วนเครโมนิเซ่ฟอร์ม 10 นัดหลังชนะแค่ 10%เกมรุกฝืดมาก ยิงเฉลี่ยแค่ 0.8 ลูกต่อนัด และเกมรับเสียเยอะ ผลงานในลีก 12 นัด ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ฟอร์มนอกบ้าน 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ฟอร์มยังทรงๆ ด้านนักลงทุนทำผลประกอบการดีได้ 40%ส่วนใหญ่สกอร์รวมออกต่ำ สถิติการพบกันของทั้งสองทีม 4 นัดหลังสุดในลีกโบโลญญ่าไม่เคยแพ้เครโมเนเซ่ชนะ 1 เสมอ 3 สถิติเข้าทางเจ้าบ้านครับ ความพร้อมของทีม โบโลญญ่ามีปัญหาตัวเจ็บ ขาดคัมเบียกี้และฟรอยเลอร์ รวมถึงผู้รักษาประตูสกอรุปสกี้ แต่แนวรุกอย่างออร์โซลินีอยู่ครบ ส่วนเครโมเนเซ่ต้องรอเช็คฟิตไฟเซอร์บิน แต่มีทีเด็ดที่ผู้รักษาประตูเอมิลออเดโรที่เซฟกระจาย แผนการเล่นที่คาดโบโลญญ่าคาดว่าจะมาในแผน 4-2-3-1 เน้นครองบอลบุก ใช้วิงแบ็กเติมเกม ส่วนเครโมเนเซ่คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 มาอุดเต็มที่ครับ เน้นรับลึกแล้วรอสวนกลับผ่านวิงแบ็ก นาต้ามองว่าคู่นี้โบโลญญ่าชนะใสๆครับ ฟอร์มในบ้านไร้พ่าย เกมรับเหนียว เกมรุกดุดัน เจอกับเครโมเนเซ่ที่เกมรุกฝืด กำแพงหนึ่งลูกถือว่าน่าลุ้นเม็ด2ผมมองว่าโบโลญญ่าจะบทชนะไปได้ไม่ยากครับ มาตอนที่ลาลิกาสเปนเวลาตี 3ตรงครับ ราโยอันดับ 13 เปิดบ้านเจอบาเลนเซียอันดับ 16 เปิดมาคู่นี้ตลาดให้ราโยมีกำแพง 0.5 แต่บางสำนักให้กำแพง 0.025 ตลาดมองว่าราโยดีกว่านิดหน่อย ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ราคาพลูจ่ายใกล้ๆกัน เจ้าบ้านจ่ายน้อยกว่านิดหน่อย มาดูสถานการณ์ของแต่ละทีมครับ ราโย 10 นัดหลัง ชนะ 50%ยิงเฉลี่ย 1.7 ลูกต่อนัด เสีย 1.1 ลูกต่อนัด ถือว่าฟอร์มรวมใช้ได้ครับ ไปดูผลงานในลีก 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 ผลงานในบ้านไม่ค่อยดีนัก 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 44%แต่บาเลนเซียอาการหนัก 10 นัดหลัง ชนะแค่ 30%และที่แย่ที่สุดคือเกมเยือน 6 นัดเยือนในลีกยังไม่ชนะใครเลย เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้แค่ 2 ประตูจากนัดเยือน เกมนอกบ้านคือจุดอ่อนใหญ่หลงของบาเลนเซียครับ สถิติการเจอกัน 10 นัดหลัง ราโยชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 ถือว่าสูสี มักจะออกเสมอบ่อย และส่วนใหญ่สกอร์รวมต่ำ ความพร้อมของทีม ราโยมีปัญหาตัวแบนถึง 2 ตัว อีซี่ปาราซอน และปาเตซิส 2 ตัวหลักแดนกลางและริมเส้น ส่วนตัวเจ็บมีมูมิน และเอนเตกา ส่วนบาเลนเซียขาดมุกตาเดียคาบี้และรามาซานีแนวรับขาดตัวหลักไป แผนการเล่นที่คาดราโยคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 จะใช้เดฟรูโตสโจมตีริมเส้น แม้จะขาดปาลาซอน แต่เกมรุกในบ้านยังน่ากลัว ส่วนบาเลนเซียคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ฝากความหวังไว้ที่เปปลูคุมกลาง แต่เกมเยือนมักจะเล่นไม่ออก นาต้ามองว่าวัดใจเจ้าบ้านครับ ราโยแม้จะขาดปาลาซอน แต่ได้เล่นในบ้าน และฟอร์มรุกยังดี เจอกับบาเลนเซียที่เกมนอกบ้านห่วยแตก แต่สถิติการเจอกันค่อนข้างสูสี หนักไปทางเสมอ กำแพงที่ 0.5 ผมขอลุ้นฝั่งบาเลนเซียยืนหลังกำแพง อุดแน่นหวังเสมอครับ และน่าจะออกที่สกอร์ต่ำ ปิดท้ายกันที่แชมเปี้ยนชิพเวลาตี 3ตรง เบอร์มิงแฮมอันดับ 11 เปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดอันดับ 15 ภาพรวมตลาดคู่นี้เปิดมาให้เบอร์มิงแฮมมีกำแพง 0.75 ขยับมาจาก 0.5 ถือว่าต่อแรงพอสมควรครับ ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ราคาพูจ่ายเจ้าบ้าน 1.72 จ่ายทีมเยือน 4.49 ตลาดยังมองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบ ฟอร์มการเล่นล่าสุดเบอร์มิงแฮมผลงานในลีก 17 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 ฟอร์มในบ้านดี อันดับ 5 ในบ้าน 8 นัดในบ้าน ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 5 นัดหลังสุดยิงไป 14 ประตู เกมรุกกำลังเข้าฝักสุดๆครับ ยิงเฉลี่ย 2.0 ต่อนัด 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 40%สกอร์รวมสูง 60% ส่วนวัตฟอร์ดผลงานในลีก 17 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 5 เกมเยือน 8 นัดชนะแค่ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 ผลงาน 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 แต่จุดเด่นคือไม่แพ้ใครมา 5 นัดติด ทำผลประกอบการดีให้นักลงทุนที่ 60% ด้านสถิติการเจอกันสถิติสวนทางกับราคาครับ 10 นัดหลังสุดเบอร์มิงแฮมชนะแค่นัดเดียว วัตฟอร์ดชนะ 8 เสมอ 1 และวัตฟอร์ดไม่แพ้เบอร์มิงแฮมมา 7 นัดติดต่อกันแล้ว นี่คือบอลแพ้ทางของแท้ครับ ความพร้อมของทีมเบอร์มิงแฮมขาดโทโมกิอิวาตะที่ติดโทษแบนและตัวเจ็บอีกหลายตัว ส่วนวัตฟอร์ดก็มีตัวเจ็บเหมือนกันทั้งแบ็กซ้ายปีกขวา แผนการเล่นที่คาดเบอร์มิงแฮมจะมาในระบบ 4-2-3-1 เน้นเกมรุกเต็มตัวในบ้าน ใช้ปีกโจมตี และหวังใช้ความสามารถเฉพาะตัวของกองหน้าเพื่อทำประตู ส่วนวัตฟอร์ดจะมาในระบบ 4-4-2 เน้นรับและโต้กลับ ใช้ปีกความเร็วสูง และกองหน้าคู่ และตั้มมองว่าคู่นี้ราคาล่อใจครับ เบอร์มิงแฮมมีกำแพง 0.75 เพราะฟอร์มในบ้านดี แต่สถิติการเจอกันมันฟ้องว่าวัตฟอร์ดดูดีกว่า และวัตฟอร์ดช่วงหลังก็เหนียวแน่น แต่เกมเยือนวัตฟอร์ดก็ไม่ดี ผมมองว่าเบอร์มิงแฮมที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก จะเปิดบ้านปลดล็อกยิงทะลุกำแพงไปได้ครับ นี่คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดจากข้อมูลที่เรามีครับ และทัศนะคู่อื่นๆอีกหลายคู่นอกเหนือจาก 3 คู่นี้ ผมจะเช็คข้อมูลก่อนเตะแล้วส่งให้ที่บ้านเขียวนะครับ เจอกันที่ @tj ตอง7เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนทัศนะก่อนเตะกันได้เลยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกที่อิงจากข้อมูลและสถิติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน ดูบอลให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ